สวัสดีครับผมแล้วพบกับผมเช่นเคยนะครับ AomSIN GameminG นะครับผมโอเควันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูนะครับในการอัปเดตใหม่ของเกม Carpraking นะครับว่าจะมีรถคันไหนเพิ่มมาบ้างแล้วก็มีแผนที่ใหม่ตรงไหนบ้างนะครับผมเนาะก็จะเจาะลึกในส่วนของการอัปเดตนะครับนะส่วนเรื่องรถนะครับก็ใครที่อยากรู้ว่าคันไหนจูนยังไงยังไงเนี่ยนะเท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่จูนแบบไหน นะใต้คอมเมนต์เลยนะครับเมนไว้นะครับก็พี่ไม่ค่อย นะครับมา อัพคลิป YouTube เท่าไหร่นะครับ <laughs> เพราะว่ามีทั้ง stream และทั้ง TikTok โอ้โหเยอะมากนะครับแล้วก็ทำรถด้วยนะครับเนาะทำรถในเกมก็ใครสนใจก็ไปติดต่อได้ที่ในเพจนะครับก็จะแนะนำให้นะครับเนาะราคาก็ไม่แพงนะเริ่มต้น30ก็แล้วแต่กำลังงบเรานะครับเนาะว่าเรามีเท่าไหร่นะครับโอเคเราไปกันต่อนะครับผม มาดูกัน ว่ามีอะไรมาใหม่นะครับหนึ่งเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า คนที่ยังไม่มีขึ้นอัปเดตเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับคือส่วนมากตอนนี้เนี่ยก็จะมีบ้างให้อัปเดตนะครับแล้วก็ไม่มีนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผมบางคนก็กดเข้าร่วม beta ก็มีบางคน กดแล้วก็ไม่มีนะครับบางคนก็รอให้มันอัปเดตมันก็ขึ้นอย่างผมไม่ได้กดเข้าร่วม beta นะครับผมก็คืออยู่ดีมันก็ขึ้นอัปเดตอ่ะผมก็กดเลยอัปเดตปุ๊บพออัปเดตเสร็จอ่ะมันเข้ามาตรงนี้เลยนะครับก็โอเคนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าคือ เขาให้อัปเดตทุกคนยังนะครับนะแต่ใน iOS เนี่ยไม่ต้อง ไปสืบเลยครับตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันวันที่ผมลงคลิปนะครับ ยังไม่มีการอัปเดตนะครับสำหรับ iOS นะครับผมโอเค นะเข้าใจตรงกันนะครับผมใครที่อยากอัปเดตเนี่ยครับก็ลองกดไปที่ Play Store นะสำหรับ Android นะครับแล้วก็กดที่เกม Carpraking ที่เราเคยติดตั้งนะครับแล้วก็ลองดูนะครับ มันจะมีเขียนคำว่าเข้าร่วม beta เราก็กดเข้าร่วมไปเลยนะครับพอกดเข้าร่วมเสร็จปุ๊บทำไงต่อหรอพี่ ลบเกม นะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับผมเคยเข้าร่วม beta คือผมลบเกมแล้วผมก็แต่การที่คุณจะเข้าร่วม beta ได้นั้นคุณต้องมี ID Login นะครับ โอเคนะต้องมี ID Login นะครับ ID Login นะฮะเนี่ยครับ ID คุณ Login นะครับเนี่ยผมเปิดให้แป๊บนึงนะประมาณนี้นะครับคุณต้องมี ID Login นะครับเนาะคุณถึงจะ รถไม่หายนะฮะแล้วก็พยายามเซฟตลอดนะครับสมมุติว่าจะเข้าร่วม beta นะครับ เราไปกันต่อครับเรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค โอเคครับ เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับก็ มีอะไรเพิ่มไหมมีแน่นอนครับ มีตรงนี้นะครับ2อย่างนี้นะครับ มีวินเทจกับตัวนี้นะครับ มันเหมือนเป็นตัว เพิ่ม อรรถรสในการเล่นนะฮะแล้วก็แสงของวิดีโอครับ ก็คือใครที่เป็นสายแบบว่า TikTok เนาะนะครับ ก็จะทำให้วิดีโอเนี่ยมันสวยขึ้นนะ เนี่ยอย่างเนี้ย อย่างที่ผมทำเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็เหมือนว่าพอวินเทจแล้วมันแบบมันโอเคอ่ะ ภาพมันดูสวยขึ้นเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ผมบอกเลยผมเล่นไปสักพักก็ ร้อนไวมากนะครับ ร้อนไวมากเลยนะครับผมเนาะ ใครที่แบบ ยังไม่เข้าไปในตัวเกมนะครับ หรือว่าเข้าไปตัวเกมแล้วก็สามารถไปปรับการตั้งค่าภาพในเกมได้นะครับผมเนาะ อันนี้มันปรับข้างนอกเนาะ เราก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีเนี้ยคือถ้าสมมติว่าอยากปรับอีก ก็คือเข้าไปในเกมนะครับเนาะ แต่ถ้าให้ดีนะครับ สมมุติว่ามือถือคุณไม่ได้แรงหรือว่า อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็ให้กดที่ battery save นะครับ ก็คือ save แบตเตอรี่ตัวเองครับ frame rate มันก็จะลงนะครับ คือตรงนี้ถ้าเราเปิด เราเอาติ๊กออกนะ frame rate มันก็จะเด้งประมาณ 60 เราสามารถดู frame rate ได้นะ มันจะมีกดคลิกในเกม เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ แต่ผมไม่กดนะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าผมจะให้ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยดูนะครับ ว่าภายในเกมเนี่ยปรับปรุงแผนที่ใหม่ มันมีอะไรเพิ่มมานะครับ ความสวยงาม ถนน ตึก ทุกอย่างนะครับเนาะ ก็เลยไม่อยากปรับให้ลงนะ ผมยอมแหลกนะครับ เพื่อทุกคน <laughs> คือผมเข้าไปก็ถือว่ามือถือผมก็ไม่ได้ลื่นนะครับเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เข้าไป ก่อนอื่นนะครับ ผมขอไปดูตรงนี้ก่อนละครับ ตรงตัวคนนะครับ select driver นะครับ ก็คือตัวเลือกของแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ยังไม่มีอะไร ใหม่ๆเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะครับเนาะ ก็เขาไม่ได้เน้นเสื้อผ้านะครับ ครั้งนี้มาจะเน้นรถกับแผนที่มากกว่านะครับ โอเค เราไปกันต่อครับ กดที่ กระลาดก่อนนะครับ ผมจะพาไปดูรถนะครับผม ตอนนี้เนี่ยสังเกตไหมมีรูปโลกเพิ่มขึ้นมา <laughs> โอเค พูดติดขัดนะครับ มีรูปโลกเพิ่มขึ้นมานะครับ NEW CAR เหมือนกัน NEW CAR แต่ว่าทำไมเข้ายังไม่ได้นะครับ มันเหมือนว่าเป็นการแบบว่า อะไรหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นการแบบ ซื้อรถจากคนทั่วโลกหรือยังไง <laughs> นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอเขา มาบอกอีกทีนึง ผมก็ไม่แน่ใจตรงนี้เหมือนกันนะครับเนาะ โอเคนะครับ เราเข้าไป NEW CAR ตรงนี้ สังเกตเห็นไหม มันจะมีรูป นะครับ รถขึ้นมานะฮะ เห็นไหม ให้เราเห็นชัดเจนกว่าเดิมนะครับ แต่ ข้อเสียของมันคือมันไม่มีคันเลขบอกนะครับ แล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งครับ มันไม่มีชื่อของรถบอกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นลิขสิทธิ์นะครับเนาะ เขาก็คือทำแค่อย่างนี้ให้ดูก็พอนะ ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเป็น VERSION ที่ยังไม่อัปเดตนะครับเขาจะมีตัวเลขบอกนะส่วนมากเนี่ยน้องๆบางคนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรู้ชื่อของรถนะครับก็คือ ทีเนี้ยเขาจะลำบากหน่อยเวลาจะทำรถอะไรเขาจะแบบเขาจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนโอเคเขาอาจจะจำได้ตัวรถนะครับแต่บางทีเนี่ย เขาจะพูดส่วนมากเนี่ยเขาจะพูดเป็นเลขรถคันที่เท่าไหร่มากกว่านะครับเนาะที่เท่าที่ผมสังเกตมานะครับบางคนเขาไม่ค่อยแบบรู้เท่าไหร่เนาะ ส่วนมากเนี่ย ถ้าเล่นกันจริงๆก็ EK เต้าหู้ R35 ประมาณนี้เนาะอันนี้พอจะรู้อยู่นะครับโอเค แล้วรถคันใหม่มีอะไรบ้างครับรถคันใหม่นะครับก็จะมีในส่วนของผมจะไล่ตั้งแต่แรกแล้วกันนะครับ มานะครับก็ที่เรารู้เนี่ยแน่นอน ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนตอนนี้กำลังเป็นกระแส นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ผมเลยหรือเปล่า ตัวนี้นะครับ ภายนอกเนี่ยคล้ายๆกับ Civic นะครับ Civic ก็คือ Civic <laughs> แต่เป็นตัว FK นะครับผมก็นะฮะมันก็ สวยเลยคันนี้คือแบบรถกระแสอยู่ตอนนี้นะครับก็ใครสนใจก็นะครับแต่ตอนนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับผมก็ลืมนะครับว่าเดี๋ยวน้องจะไม่รู้ราคาแต่ผมเชื่อเลยว่ารถมันไม่ได้เติมซื้อนะครับก็คือเราสามารถ ซื้อเองได้เลยนะครับเนาะ ก็คือดีมากตรงนี้ดีมากดีจริงๆนะครับก็คือชุดแต่งชุดอะไรก็จะอยู่ในนี้หมดนะครับผมไม่เจาะลึกกันอันนี้ผมแต่งไป นิดๆหน่อยๆนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ สวยดีผมชอบทรงรถและอย่างหนึ่งดีตรงที่ว่าเขาทำกรอบป้ายมาให้เลยนะฮะ <laughs> ปกติเราต้องไปทำกันเองถูกไหมแต่อันนี้คือเกมคือแบบเข้าใจเนาะว่าแบบรถมันต้องมีทำกรอบบ้างถูกปะ อันนี้คือเข้าใจเนาะทำมาให้พร้อมเลยนะครับเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องการเจาะลึกคันนี้เนี่ยใครอยากรู้เนี่ยก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับอันนี้พี่จะไม่เจาะลึกให้นะจะไปแบบว่าบอกว่า มีอะไรใหม่ๆบ้างแค่นั้นเองนะครับถ้าเจาะลึกเนี่ยก็จะขอเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันจะใช้เวลานานนะครับเพราะว่าแค่อธิบายรถนี่ก็นานแล้วนะครับโอเคเรามาต่อที่คันนี้คันหนึ่งครับเป็นคันใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นรถคลาสสิกเลยนะฮะ อันนี้ผมก็จับจ้องมาแล้วนะฮะโอเคประมาณนี้ครับมันก็มีชุดแต่งทองนิดๆหน่อยๆนะครับ มีชุดแต่งทองแค่ตรงนี้นะฮะข้างหลังแค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็เป็นตังนะ ครับใช้ตังเอานะครับโอ้เท่มากนะแต่ยังไม่ลองนะครับ โอเคเราไปกันต่อนะครับมันไม่มีคันบอกนะมันอาจจะงงๆหน่อยนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยมันจะอยู่ใกล้ๆกับตัวมัน3คันใหม่อ่ะมันจะอยู่ ด้วยกันหมดเลยนะครับเนี่ยไล่ตั้งแต่คัน1คัน2แล้วก็คัน3นี่คัน3นะครับ คันที่เพิ่มใหม่ คือเท่มากนะครับ ดาวน์โหลด นี่ครับ สมมุติว่ามีคนถามว่าพี่ผมอยากแบบให้ดูภายในแบบมีเรือนไมล์มีอะไรเงี้ยต้องทำไงกดตัวนี้เลยครับดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับสีน้ำเงินครับมันก็สามารถคือถ้าเราเข้าไปเราก็สามารถแบบ ดูมุมมองในส่วนของเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอเค นี่ประมาณนี้ครับมันก็มีชุดทองอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่ารถคลาสสิกมันไม่ได้ต้องแต่งอะไรเยอะเนาะมันไม่เหมือนพวกรถแบบ ทั่วไปนะฮะที่มีแบบชุดแต่งอะไรนี่อย่างนี้นะครับเนาะ เครื่องอะไรก็มีพร้อมนะครับนี่ครับ3คันนี้มาใหม่นะครับ ส่วนเรื่องชุดแต่งก็จะมีในส่วนของ กระบะนะครับ กระบะนะครับอันนี้ผมแต่งไป นิดๆหน่อยๆนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะให้ดูก่อนแล้วกัน รถมันเหมือน เกมมันบั๊กเปล่า ลอยเฉยเลยฮะ โอเคผมเข้าไปที่มันยังหมุนอยู่นะครับโอเคให้มันหมุนก่อน มันหลุดอู่เปล่าเนี่ยโอเคครับเกมบั๊กแล้ว โอเค ผมเข้าไปนี่แล้วกัน <laughs> ง่ายดีครับอันนี้ผมก็แต่งไปแบบโอ้ยเผลอก็โดน ผมแต่งไปนิดๆหน่อยๆแล้วครับเนาะประมาณนี้นะครับ คือถ้าใครแบบเป็นสายแบบออฟโรด ชอบลุยเนี่ยคือน่าจะถูกใจนะครับเพราะเอาฟอร์ดมานะครับมาแต่งเป็นชุดแต่งเนาะเท่มากเลยอ่ะผมชอบมากเลยนะครับชุดแต่งก็เหมือนเดิมครับมันก็จะมีทอง นะฮะให้เราซื้อนะครับ เน้นทองอย่างเดียวเลยครับแหมไม่เป็นไร ผมก็โอเคอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าด่านใหม่มันจะมีด่าน ด่านเป็นแบบว่าสายออฟโรดอยู่แล้วเนาะ คือรถในเกมนี้มันก็มีออฟโรดอยู่นะครับ อันนี้ผมขอลองซื้อก่อนแล้วกันครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเหมือนกันหรือเปล่าผมก็ ไม่ได้ดูไม่มีนะครับ ชุดแต่งอะไรไม่มีเลย นะครับ โอเคไปกันต่อ นะครับเรามากลับมาที่กระบะแล้วกันเดี๋ยวผมเอากระบะไป เดี๋ยวผมเอากระบะไป นะครับกระบะอยู่ไหน คือคันใหม่ก็ยังไว้ก่อนนะฮะ ถ้าอยากรู้ว่าเอ้ยพี่เป็นคันนี้มันวิ่งยังไงเนี่ยเจาะลึกกัน นะฮะเดี๋ยวค่อยมาใต้คอมเมนต์นะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานเหมือนกันโอเคประมาณนี้นะครับส่วน ข้อดีของการอัปเดตใหม่ นะครับเคลือบแก้วนะครับที่เขาคุยกันโอเคเป็นยังไงอะพี่เคลือบแก้ว โอเคเคลือบแก้วนะครับ สมมติว่าเราเลือกสีแดงถูกไหมอันนี้มันเงานะเห็นป่ะสังเกตเงาป่ะอันนี้ผมไม่ได้ปรับเงานะครับ เนี่ยตัวนี้ครับคือเรากด กดไป อีกทีหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นตัวแบบมันเหมือนว่าเป็นสีด้านสีเงาแต่ที่เขาเรียกเคลือบแก้วเพราะว่ามันเงามากนะครับดูครับเงาไม่เงา เงาจริงคือเนี่ยมันจะมีตัวเลื่อนปกติตัวเนี้ยตัวที่2เนี่ยครับ มันจะไม่มีตัวเลื่อนนะฮะตรงนี้คือเรามีตัวเลื่อนแล้วคือเงามาก คือเงามากครับเงาตาแตกเลยฮะ <laughs> นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ไปกันต่อ อันนี้ผมถ่วงอันนั้นไว้นะครับยกล้อไว้นะฮะเดี๋ยวผมเอาลงก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมันจะยกล้อเกินนะครับผม โอเคครับแล้วทีนี้เราเข้าไปดูกันต่อเลยนะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะ ที่อัปเดตใหม่เนี่ย เดี๋ยวทีนี้เราจะเข้าไปในส่วนของแผนที่นะครับ โอเคอันนี้ไม่มีอะไรเลเวลไม่มีอะไร single อ่ะ ซิงเกิล โอเคเข้าซิงเกิลดีกว่าเนาะ นะครับส่วนเซิร์ฟตอนนี้ก็ผู้เล่นเขาก็ ถือว่ายังไม่ค่อยเยอะนะครับในการเข้าร่วม นะคือของผมมันอัปเดตก็คือเหมือนเข้าร่วมไปอัตโนมัติเลยนะจริงๆคือตอนนี้มันยังแบบน้อยอยู่นะครับแต่ต่างประเทศผมว่าน่าจะเยอะอยู่เนาะ นะครับ ประมาณนี้อ่ะ สังเกตไหมว่า city เนี่ยเขาทำใหม่เนาะเห็นไหม สวยกว่าเดิมเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่ city แล้วกันเนาะ อ่ะเราไปที่ city กันครับ เราจะไปดูว่ามีอะไรใหม่ๆมากโอ้โหคือเข้ามาแบบ ความรู้สึกแบบ มันเหมือนยุคใหม่อ่ะใช่ป่ะมันเหมือนยุคแบบ คือมันเป็นยุคใหม่ จริงๆนะ มันเป็นแบบเหมือนยุค โอ้โหเหมือนแบบ คือถ้าเป็น patch เก่ามันเหมือนแบบเราอยู่ปีพศเก่าอ่ะประมาณ10 กว่าปีเนาะแล้วทำใหม่นะครับดูครับ โอ้โหคือพูดตามตรงนะผมยังรู้สึกว่า มือถือผมจะไม่ไหวเหมือนกัน นะครับอันนี้เล่นมือถือใน Realme 6นะครับ6 Pro นะฮะ โอ้โหคือแบบ คือสวยมากนะครับคือแบบโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวนี่ครับมุมมองประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับการตั้งค่าในเกมนะเราไปดูกันเพิ่มนะครับ อันนี้คือโชว์ FPS อันนี้ผมเคยอธิบายไปในคลิปเก่าแล้วนะมันก็มีเหมือนกันนี่ครับพวกวินเทจพวกอะไรนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสายวิดีโอเนี่ยนะมันก็จะประมาณนี้เนาะคือแบบโอ้โหสวยมาก คือสวยมากจริงๆสวยจริงๆนะฮะประมาณนี้นะครับผมปรับให้ดูเฉยๆเนาะแต่คือตอนนี้คือแบบโอ้โห ดูดิดูดิเห็นปะ มันก็จะแบบว่ามีเส้นมีอะไรคือแบบชัดเจนมากครับ เส้นถนนคือชัดเจนมากเลยครับปกติตรงนี้มันจะเป็นแบบตึก ไม่มีอะไรเนาะเนี่ยดูครับมันก็มีที่จอดที่อะไรเยอะมากเลยนะครับดูเห็นไหม คือมันทำใหม่อะดูดูเดี๋ยวผมขอขับ survey แป๊บหนึ่งนะฮะ ก่อนอื่นผมขอขึ้นสะพานตรงนี้ก่อนนะฮะป่า มาครับ โอ้โห คือแบบ สวยนะ เอาจริงๆสวยมากเลยนะ อันนี้ก็ไม่รู้ย้อนสอนป่ะนะ ไม่รู้แล้วครับ เราเล่นซิงเกิลไม่เป็นไร <laughs> โอเคอ่ะ คือแบบโอเคเลยอ่ะ แล้วสีนี่คือแบบเราเลือกเงาก็คือเงามากเลยครับ เคลือบแก้วเลยนะฮะ โอเค ได้เลยนะ สวย อันนี้มันเป็นทางรถไฟนะฮะ ผมดูแล้วมันคล้ายๆกับ GTA อยู่นิดนึงนะ ไอ้ทางรถไฟตรงนี้ <laughs> นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาดีเนาะ อันนี้ผมจะวนให้ดูก่อนนะครับ เนาะ ไปแบบเร็วๆเลยเนาะ เพราะว่าคลิปต้องอธิบายไปด่านในส่วนของด่าน ภูเขาอีกนะครับ ด่านออฟโรดนะฮะ <laughs> โอ้โห ดูดิครับ เส้นแบบทำดีมากเลยครับ โอ้โห ผมชอบมากเลยอ่ะ เขาทำเส้นมาดีมากเลยนะ แจ๋วมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอไปตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ อะไรก็เปลี่ยนไปใหม่ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ตรงแผนที่ เห็นไหม โอ้โห คือแบบโคตรดีเนาะ คือไม่ต้องกลัวว่าหลงเลยอ่ะ คือแผนที่มันดีกว่าเดิมมากนะครับ มันไม่เหมือนอันเก่าเนาะ แผนที่ก็จะคล้ายแบบ GTA หน่อยนะ <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะ เห็นไหม มันก็จะมีแผนที่บอก เห็นไหมเห็นไหม เราสังเกตป่ะมีเส้นใหม่มา เห็นไหม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะ มันเป็นแผนที่ตรงใหม่นะครับ ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนเนาะ โอเค กดมาตรงนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ในเมืองผมว่าเดี๋ยวผมวนอีกรอบ ไปตรงเสาชิงช้าดีกว่าเนาะ โอเค ก็จะปรับปรุงในส่วนของถนนตรง ซิตี้มากกว่านะ เนี่ย อย่างอื่นก็ โอ้ อุโมงค์โอเคนะ อุโมงค์ก็เปลี่ยนหรือเปล่า สังเกต ที่เปลี่ยนยางรถดิ ใหญ่กว่าเดิมนะ <laughs> คือแต่ก่อนอ่ะ คือมันแคบมากเลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมทำมาแคบเนาะ นะครับ เห็นปะ อันนี้ service ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนมาใหม่ ทางด่วนก็เหมือนเดิมนะ นะครับ ถนนนี้ก็จะมีแบบสีเขียว มีแบบต้นไม้บังอยู่ เราไปตรงชิงช้าก่อนนะ มีอะไรเปลี่ยนไหม โอ้โห คือ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย เหมือนเดิมเลยนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่คือสังเกตว่า แผนที่มันจะแบบเปลี่ยนกันไปเยอะอยู่นะครับ แล้วเนี่ยผมมองทางตรงเห็นปะ ผมมองเห็นกังหันเลยนะฮะ โอ้โห ไกลมาก แต่เปิดสุดก็ถือว่าก็เล่นร้อนอยู่พอตัวนะฮะ ร้อนๆอยู่จี๊ดๆหน่อยนะฮะ ปกติก็จะไม่ค่อยจี๊ด อันนี้ก็ทางลงแต่ผมจะดูหน่อยนะว่าเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม โอเคเลยอ่ะทำมาสวยมากเลยนะมีตึกมีอะไรแบบใหม่ๆเนาะ มันเหมือนเป็นอีก10 ปีข้างหน้านะครับ โอ้ ถือว่าโอเคนะคือเข้ามาก็ชมวิวเนี่ยขนาดชมวิวก็รอบไปถึง16 นาทีแล้วครับตอนนี้ โอ้โห นะไปดูตรงจุดที่เขาซื้อขายรถมีอะไรเปลี่ยนไหม อ่ะ มีป้าย มันไม่เชิงป้ายนะ มันเหมือนแบบไอตัวต่อสะพานอีกทีนึงอ่ะแต่ก็ถือว่าป้ายนะเหมือนเดิม โอเคเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวผมไปตรงอันนั้นต่อแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะไปออฟโรดเลยฮะ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับคือ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย <coughs> เนี่ยอุโมงค์เปลี่ยนใหม่นะครับสวยกว่าเดิมเห็นปะ เห็นปะมันทะลุสวยมากเลยนะเหมาะกับการถ่ายรูปจริงๆอ่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ นะครับ อยากรู้ว่า มันเป็นยังไงต้องลองอัปเดตกันดูนะครับเนาะผมก็อธิบายไม่หมดแน่นอนนะฮะ ดูครับเดี๋ยวผมไปตรง ทางใหม่นะครับ โอ้อันนี้มันตึกสร้างร้างเหรอ คือโอเคอ่ะคือดีมากอ่ะสวยอ่ะ คือถ้าชอบถ่ายรูปชอบแบบโอ้โหคือแบบโคตรดีอ่ะเนาะ จริงๆ แต่ไฮเวย์ผมยังไม่ไปดูนะ ผมเอาหลักๆก่อนแล้วกันครับแต่ไฮเวย์เขาบอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่นะก็ เหมือนเดิมอยู่ นะครับ ไปแล้วครับซิ่งครับวิ่ง300ฮะ โอ้โห แอบโอ้โหเรียบร้อย โอ้เมื่อกี้มีชนนิดหน่อยนะฮะไม่นิดแหละแต่ก็แรงอยู่นะครับแต่ว่าเรามีกันชนนะฮะกันชนดีอยู่ โอเค รู้สึกว่าปรับปรุงมาเนี่ยผมรู้สึกว่าไฟ ของเกมรถเนี่ยจะดีขึ้นนะครับในด่านที่มืดนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเลยละ มันมีทางใหม่มา โอ้โหถอยหลังอะเก่าจัดเก่าจัด โอ้โหดูไฟเลี้ยวดิ โอ้โหแต่ชน <laughs> เละไปแล้วนะครับ ข้างซ้ายนะหลังท้ายเละไปแล้วฮะ โอเคครับเราเข้าไปดู ผมไม่แน่ใจว่า ใช่จุดนี้เปล่า น่าจะใช่นะ ก็คือมืดเนี่ยแต่ดีตรงที่ว่าคือปรับปรุงใหม่เนี่ย สังเกตดิ เฮ้ยมีเสียงนกเสียงอะไรด้วยเนาะเฮ้ยเอาเรื่องนะ ใช่ครับใช่ตรงนี้แหละใช่ คือไฟสว่างขึ้นนะฮะไฟสว่างขึ้นไฟเกมสว่างขึ้นจริงนะครับ แต่ไฟบนนี่ใช้ไม่ได้หรือเปล่านะ <laughs> ปกติเนี่ยไฟจะไม่สว่างนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็คือเอามานะครับสายออฟโรดต้องมาครับ อันนี้คือสนามออฟโรดนะฮะ แต่คือมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามันมืดนะฮะ เพราะว่าเรามาทางนี้หรือเปล่าวะมันมืดเปล่าต้องไปทางนู้นเนาะ ผมก็เพิ่งเห็นนะมันปรับให้มืดนะ โอ้โหสุดยอดเลยอะแต่คืออยากเห็นแบบตอนสว่างเนาะ ปกติเกมนี้ก็มันจะเน้นสว่างเลยเนาะแต่อันนี้มันมืดให้ผมเฉยเลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง สว่างแล้วครับ โอ้โหคือแบบ เอาเรื่องอะครับ ใช้ได้เลยอะใช้ได้เลยนะคือแบบ คือสวยมากนะสวยจริง สวยมากคือแบบโอ้โหโคตรธรรมชาติอะ คือแบบถ้าจัด meeting จัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาจอดกันในป่าเนาะก็คือแบบโอเคอะใครที่แบบชอบแนวออฟโรดนะ ผมแนะนำเลยนะครับต้องมาครับ จริงๆ โคตรชอบอะคือแบบสวยอะคือแบบโอ้โห เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมก็ขอจบคลิปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวไปนะฮะก็ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจนะครับก็ลองกดเข้าร่วมนะครับหรือว่าถ้าไม่เข้าใจในการกดเข้าร่วมเนี่ยก็ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับใครอยากได้สูตรจูนคันไหนก็ มาเม้นใต้คลิปบอกผมแล้วกันนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ ผมว่ามันจะยาวไปนะครับก็คือให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนเนี่ย อัปเดตแล้วก็ลองขับมาเล่นกันดูนะผมก็คือขับได้แค่นี้นะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวไปโอเคครับยังไงก็ผมขอฝากแล้วกันนะครับผมทั้งช่องทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็ TikTok แล้วก็ YouTube เนี่ยสำคัญนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม